สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้นายเกษตรฟาร์มเมอร์จะพามาดู มิเตอร์น้ำนะครับ ซึ่งวันนี้จะทำการติดตั้ง ระบบน้ำประปาเข้าสวนใหม่นะครับ ก็วันนี้ ก็มิเตอร์น้ำที่เราใช้นะครับก็จะเป็น ยี่ห้อ ทาโย นะครับ รุ่นนี้ก็ประมาณ สองถึงสามร้อย บาท นะครับ ที่ซื้อมาก็ สองร้อย กว่าบาท นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น เป็นเหมือนพลาสติก แข็งนะครับ เป็นไฟเบอร์ นะครับ แต่ก็ใช้ สวยงามนะครับ นี่ครับ ก็ส่งไวมากนะครับ สั่งไว้ไม่เกิน สอง วัน นะครับ เนี่ย ก็ ส่งมาถึงแล้วนะครับ ก็แกะออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี ส่วนประกอบที่ให้มานะครับ ก็จะมี เกลียวนอก ต่อสอง สองด้านนี่ครับ ตัวนี้ นี่นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็ประกอบเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็อัดเข้าไปก็จะได้ อย่างนี้ นะครับ นี่คือทางเข้า คือทางออก ครับ ตามลูกศรนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีทางเข้าก็จะมี อันนี้ก็ปิดไว้อยู่ นะครับ รุ่นนี้นะครับ สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ผลิตในประเทศไทยนี่เองนะครับ ยี่ห้อทาโย Water Meter Quality นะครับ ก็คือเป็นมิเตอร์น้ำคุณภาพนั่นเอง โอเคครับ ใครสนใจก็ สามารถหาซื้อได้ นะครับ ที่ Lazada ก็ได้ หรือว่าที่ Shopee ก็ได้นะครับ แต่ที่เราซื้อมาเนี่ย ร้านนี้ ค่อนข้างที่จะส่งได้เร็วมากนะครับ สั่งไป สอง วัน นะครับ ก็ส่งถึงบันไดบ้านเลย นะครับ โอเค ใครที่ต้องการที่จะติดตั้งระบบน้ำประปานะครับ ยังหาไม่ได้ ก็ สามารถที่จะค้นหาได้นะครับ ไปที่ Shopee Lazada หรือว่าใครต้องการ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไงผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้ลองไปศึกษาดูนะครับ ก็ไม่ได้โฆษณาให้ใคร แต่ก็ลองดูเป็นทางเลือกก็แล้วกัน นะครับ เผื่อ ทุกอย่าง เผื่อต้องการความเร่งด่วน นะครับ สามารถใช้งานได้ทันทีไม่เกิน สองถึงสาม วัน นะครับ หลังจากที่เราสั่งแล้วเนี่ยไม่เกิน สองถึงสาม วัน ก็คือ อันนี้คือจากประสบจากประสบการณ์จริงนะครับ นายเกษตรฟาร์มเมอร์ได้สั่งมา สอง วันก็ได้ของทันที นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ เผื่อจะเป็นตัวเลือกที่ดี นะ นายเกษตรฟาร์มเมอร์ จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ ลองศึกษาดู ลองเปรียบเทียบดูนะครับ อันนี้ก็ เป็นมิเตอร์น้ำที่สวยงามนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะไปติดตั้งที่ เดินน้ำประปาติดตั้งเข้ามาในสวน ในแคมป์ นะครับ ในสวนแห่งใหม่นะครับ โอเค วันนี้ก็นายเกษตรฟาร์มเมอร์ก็เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เรื่องสินค้า เรื่องเทคนิคการสั่ง เรื่องระยะเวลาการสั่ง ร้านไหนดี หรือช้าหรือเร็วยังไง ก็จะมาแนะนำกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นายเกษตรฟาร์มเมอร์ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ยังไงถ้ายังไงเพื่อ เป็นกำลังใจให้เกษตรฟาร์มเมอร์ นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราให้ด้วยนะครับ คลิปต่อๆไปก็จะได้มีเกร็ดความรู้ดีๆ มาฝากอีกครั้งหนึ่ง นะครับ วันนี้นายเกษตรฟาร์มเมอร์ ขอบคุณทุกท่านครับ โชคดีมีชัยครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งมาจากโน่นนะครับ นี่เลยเดินมาจากโน่นนะครับ เดินมาเรื่อยๆประมาณเจ็ดสิบเมตร มาเลี้ยวเข้าตรงนี้นะครับ อ่ะ ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาลองเปิดดูเลยครับว่าน้ำประปา จะแรงแค่ไหน จะใช้ได้ไหม ลองดูนะครับ นี่ โอเคครับ ความดันได้ปกตินะครับ นะครับ ต่อน้ำมาจากโน้นนะครับ เจ็ดสิบเมตร โดยประมาณนะครับ เข้ามาที่สวน นะครับ แรงปกตินะครับ ไม่มีแผ่ว นะครับ มิเตอร์วัดน้ำรุ่นนี้ นะครับค่อนข้างดีนะครับใครสนใจก็ดูได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป นายเกษตรฟาร์เมอร์จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ลองศึกษาดูว่า ต้องการไหมต้องการเหมาะกับเราไหมนะครับ